มาประเด็นนี้ต่อเลยดีกว่ามาฟังนักเฝ้ามองทางการเมืองนักวิชาการท่านนี้
อ่ะเอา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  เอากันอย่างนี้เอากันอย่างนี้ทวนกันอีกสักครั้ง
อืม ค่ะ
จับตา สิบแปด มิถุนาห้าประเด็นเดือด
ค่ะ
ประกอบด้วยประเด็นอะไรบ้างเอาขึ้นจออีกครั้งหนึ่งกันนะครับ
นี่เลย ยุบพรรคก้าวไกล
ประเด็นเดือดประเด็นที่หนึ่ง
ยุบพรรคก้าวไกล
ประเด็นที่สอง
ถอดถอนท่านนายกเศรษฐา
ประเด็นที่สาม
คดีคุณทักษิณหนึ่งหนึ่งสอง
ประเด็นที่สี่
กฎหมายสวขัดรัฐธรรมนูญหรือไม่ อืม
ประเด็นที่ห้า
เปิดสภาพิจารณาร่างงบรายจ่ายปีหกแปด
บังเอิญมาเอิญมาเริ่มเปิดสภาวิสามัญในวันที่สิบแปดพอดี
ประดังประเดมากเลยนะวันนั้นน่ะนักข่าวคงหัวหมุนแน่นอนดูสิห้าประเด็นร้อน
ในสี่คดีในสี่คดีนั้นสามคดีอยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
ไม่ต้องวิ่งไปไหนเฝ้ามันศาลเดียวฟั่นเฝ้ามันศาลเดียว
เฝ้าที่เดียวแหละอืม เขียนข่าวให้ทันละกัน
มีอีกหนึ่งคดีทักษิณหนึ่งหนึ่งสองก็ต้องไปเฝ้ากันที่จันทร์สองล่าและ
อัยการ
สำนักงานอัยการสูงสุด
ใช่
วันนั้นวันนั้นอัยการสูงสุดจะมีคำสั่งรับพิจารณาหนังสือร้องขอความเป็นธรรมหรือไม่ถ้ารับก็คงจะเลื่อน
ค่ะ
การนำตัวคุณทักษิณส่งฟ้องต่อศาล
แล้วถ้าไม่รับล่ะ
ถ้าไม่รับพิจารณา
ก็ต้องส่ง
คุณทักษิณก็ต้องไป
แล้วต้องลุ้นว่าได้ประกันไหม
ถูกต้อง
ใช่ไหมคะจะได้ประกันตัวหรือไม่อืม
ถูกต้องถูกต้องเอาละครับห้าประเด็นเด็ดห้าประเด็นนี้สัมพันธ์กันหรือไม่และมีผลต่อการเมืองที่ภาพใหญ่อย่างไรเราจะไปกันที่
ดรธนพรศรียากูลค่ะเป็นผู้อำนวยการนะคะสถาบันวิเคราะห์การเมืองและนโยบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีค่ะอาจารย์จ้าค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ดนัยครับคุณอมรรัตน์ครับ
ผมตั้งสองประเด็นและอาจารย์ว่าไปเลยห้าประเด็นเดือดห้าประเด็นนี้สัมพันธ์กันหรือไม่และ
ครับ ครับ
และห้าประเด็นเดือดห้าประเด็นนี้มีผลต่อการเมืองที่ภาพใหญ่อย่างไรเชิญครับ
อย่างไร
ครับคือทั้งห้าเรื่องเนี่ยนะครับต้องบอกว่าเป็นคนละเรื่องเดียวกัน
ครับ
ครับเพราะว่าที่มาที่ไปของแต่ละเรื่องเนี่ยนะครับก็เป็นต่างกรรมต่างวาระแล้วก็ต่างเป้าหมาย
ครับ
ค่ะ
ครับ
นะครับเอาผมไล่จากประเด็นที่อ่อนที่สุดก่อน
ครับ
อ่อนที่สุด
นะครับ ประเด็นประเด็นเรื่องงบปีหกแปดไม่ผ่านเนี่ยอันนี้อ่อนที่สุดแล้ว
ครับ
ค่ะ
นะครับเพราะว่าเอาเป็นว่าตั้งแต่ผมเกิดมามีชีวิตนะครับ
ครับ
ผมเกิดมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสาม เนี่ยเนี่ยบอกปีเกิดซะเลย
ครับ
ค่ะ
นะครับจนมาถึงปีนี้เนี่ยนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยนะครับในช่วงชีวิตผมเนี่ยนะครับยังไม่เคยเห็นงบประมาณไม่ผ่าน
อ่ายังไม่เคย
นะครับ
ยังไม่เคย
เกิด ไม่เคยเกิด
ฮะ
เห็นงบประมาณไม่ผ่าน
ฮะ ฮะแต่ต่อแต่ต่อให้วันนี้นะครับถ้าจะได้เห็นนะครับก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรครับก็นายกก็ยุบสภาก็เลือกตั้งใหม่
ครับ
นะครับก็ถ้าเกิดเป็นแบบนี้จริงๆนะครับก็แสดงความยินดีกับพวกพรรคสีส้มด้วยท่านก็น่าจะได้ตั้งรัฐบาลกันท่านก็มีโอกาสจะได้ตั้งรัฐบาลสักที
ครับ
นะครับเพราะนั้นเรื่องงบประมาณไม่ผ่านเนี่ยเป็นเรื่องที่อ่อนที่สุดแล้ว
ครับ
ค่ะ
นะครับเพราะว่าต่อให้วันนี้นะครับเอาผมพูดไปอีกข้างหนึ่งก็ได้ต่อให้วันนี้เนี่ยเกิดรัฐประหารงบประมาณยังไงก็ต้องผ่าน
อืม ยังอย่างไรก็ต้องผ่าน
นะครับ
โอเค
นะเพราะว่าเพราะถ้าไม่ผ่านทหารที่ออกมายึดอำนาจก็ไม่มีเงินเดือนครับ
โอเค
อ่า
เข้าใจได้
นะแล้วกลไกของรัฐ
เป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องใหญ่ต้องผ่านอืม
นะแล้วสนชอะไรที่จะเกิดขึ้นมาลุกลามภายหลังรัฐประหารเนี่ยก็ไม่มีเงินเดือนครับเพราะนั้นงบประมาณยังไงก็ต้องผ่านครับ
โอเค
อ่ะประเด็นนี้อ่อนสุด
อ่ะตัดออกอ่ะ
ครับ
ตัดละเหลือ
ตัดออก
ประเด็น
สี่
นะประเด็นอ่อนถัดมานะครับประเด็นเรื่องกฎหมายเลือกสวขัดรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
ครับ
นะครับคืออย่างที่ผมเรียนนะครับแล้วผู้รู้ทางกฎหมายพี่ดนัยก็ผมจำได้ว่าเอาเรื่องนี้มาพูดเป็นคนแรกด้วยซ้ำไป
ครับ ครับ
ครับบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องนี้มันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยขอให้เข้าใจว่าการตราพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญเนี่ย นะครับก่อนที่จะขึ้นทูลเกล้าเนี่ยครับมันจะต้องมีการตรวจสอบความถูกต้องของเนื้อหาเนี่ยโดยศาลฎีกาและศาลรัฐธรรมนูญก่อน
ครับ
นะครับรวมถึงองค์กรอิสระที่เกี่ยวข้องกับกกตด้วยเขาไม่ได้ทำแค่ตรวจแค่กกตหน่วยงานเดียว นะครับตรวจอย่างน้อยสามหน่วยงาน
ครับ ครับ
นะครับเพราะเรื่องนี้เนี่ยนะครับเมื่อผ่านสามหน่วยงานนี้แล้วนะครับดูให้หมดจดแล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ
จึงจะนำขึ้นทูลเกล้าได้
ครับ
นะครับเพราะไม่เช่นนั้นเดี๋ยวจะเป็นการระคายเคืองเบื้องพระยุคลบาทซึ่งประเพณีการปฏิบัติเนี่ย ไม่มีใครทำกัน
ครับ
นะครับเพราะนั้นประเด็นเรื่องพรปนะครับประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยเลือกสวเนี่ยนะครับจะขัดกับรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นประเด็นอ่อนรองลงมา
ครับ อืม
นะครับสำหรับผมเนี่ยไม่ขัดแน่นอนเพราะเพราะกระบวนการทุกอย่างเนี่ยมันไปไกลกว่านั้นเยอะแล้ว
ครับ ครับ
นะครับ
อืม
ส่วนที่ว่าระเบียบออกมาแล้วจะทำให้เกิดการหัวอะไรนั้นเป็นหน้าที่ของกกตคุณก็ไปทำให้การเลือกตั้งสุจริตและยุติธรรม
ครับ
นะครับคุณมีหลักฐานก็ไปจับหัวจับอะไรดำเนินคดีกันไปก็ว่ากันไป
ครับ ครับ
นะครับ
ครับ
ครับคดีถัดมานะครับคดีของนายใหญ่หนึ่งหนึ่งสอง
ครับ
นะครับคดีนายใหญ่หนึ่งหนึ่งสองเนี่ยครับคือเป็นเรื่องเป็นเรื่องเฉพาะตัวของนายใหญ่เขา
ครับ
ค่ะ
นะครับและผมยังยืนยันนะครับพี่เลวร้ายที่สุดต่อให้ไม่ได้ประกันตัวนายใหญ่เขาก็ไม่เดือดร้อนเขาไม่ได้เดือดร้อนอะไร
ครับ
นะครับเพราะว่าถ้าเราจำได้เมื่อปีที่แล้วนะครับตอนเขาอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจเนี่ยเขาเขาก็คุมสภาพทุกอย่างได้
ครับ
นะครับต่อให้อยู่ในรอบนี้นะครับเขาก็คุมสภาพได้ทุกอย่างเหมือนเดิม
ครับ
นะครับและแน่นอนว่ามีทางเลือกเพิ่มขึ้นด้วยนะครับจะอยู่เรือนจำก็ได้นะครับจะอยู่โรงพยาบาลตำรวจก็ได้หรือจะอยู่ที่บ้านก็ยังได้ระเบียบเสร็จหมดแล้ว
โอเค ระเบียบมันเปิดช่องให้
ครับ
ให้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 อยู่นอกคุกได้ว่างั้นเถอะอืม
ครับ ใช่แล้วแล้วผมให้ข้อสังเกตเพิ่มนะครับ ใครที่เป็น เอฟ ซี กรมราชทัณฑ์น่ะนักสืบโซเชียลนะครับอันนี้ผมบอกเลย
อ่า
ไปดูหน้าเว็บไซต์กรมราชทัณฑ์เมื่อเดือนสิงหาปีสี่หก กับหน้าเว็บไซต์กรมราชทัณฑ์ณวันนี้ที่เราพูดกันเลยเนี่ยไปดูเลย
ครับ
ท่านก็จะเห็นเลยว่า คีย์แมนกรมราชทัณฑ์หลายท่านเนี่ยนะครับเขาเขาเอาออกไปอยู่ที่อื่นหมดแล้ว
ครับ
นะครับนั่นหมายความว่ากระทั่งระดับปฏิบัติการนะครับคนไหนที่มีทัศนคติในทางไม่อำนวยความสะดวกต่อนายใหญ่ เขานิมนต์ไปอยู่ที่อื่นหมดแล้วครับ
โอเค โอเค
อืม
โอเค
ฮะเพราะนั้นกลไกในการปฏิบัติเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย
โอเคดังนั้นดังนั้นคดีคุณทักษิณหนึ่งหนึ่งสอง
ครับ ครับ
จึงเป็นประเด็นรองไม่ใช่ประเด็นหลักถ้าฉะนั้นประเด็นหลักมันอยู่ตรงไหน
ครับ ไม่มีปัญหาครับ ครับ
อืม
ครับประเด็นหลักจริงๆนะครับมีอยู่แค่ประเด็นเดียวคือประเด็นเรื่องถอดถอนนายกเศรษฐา
ครับ
นะครับอันนี้เป็นประเด็นหลักเพราะว่าถ้าท่านนายกเศรษฐานะครับจะต้องพ้นจาก ตำแหน่งเนี่ยนะครับการเมืองเนี่ยมันก็ต้องหานายกใหม่
ครับ
ค่ะ
นะครับซึ่งแน่นอนว่าถ้าถ้าวันที่สิบแปดนะพี่ถ้าวันที่สิบแปดสมมุตินะ
ครับ ฮะ
สมมุติว่าอ้าวคุณเศรษฐาพ้นสิบแปดแต่คดีก้าวไกลยังอยู่
ครับ
นะครับก็แปลว่าพรรคก้าวไกลยังไม่ถูกยุบ พรรคก้าวไกลก็มีความชอบธรรมทุกประการในการมาร่วมเกมนี้ด้วยในการร่วมจัดตั้งรัฐบาลด้วย
อืม ครับ
นะครับไอ้นี่ต่างหากครับที่บอกว่าถ้ามันจะเกิดการสวิงขั้วอะไรกันวุ่นวายเนี่ยนะครับมันจะเป็นประเด็นเรื่องของคุณเศรษฐา
ครับ
อืม
นะครับแต่ขนาดเรายังเห็นนะพี่คนที่เขาคุมเกมเนี่ยนะครับเขาเห็นยิ่งกว่าเราอีก
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเขาเนี่ยไม่ให้โอกาสพวกสีส้มได้กลับมาฟื้นหรอก
ครับ
นะครับถึงแม้ว่าหัวหน้าพรรคสีส้มนะครับท่านอาจจะมองว่าโอกาสสลับขั้วเนี่ยมันเป็นไปได้ยาก
ครับ
นะครับแต่ของแบบนี้นะครับแต่ท่านแต่พรรคสีส้มมีหน้าที่ต้องสู้ถ้าตอนนั้นพรรคยังอยู่
ครับ
นะครับแล้วถ้าเกิดมันสลับขั้วได้กันขึ้นมาซึ่งผมเชื่อว่ามีโอกาสสลับขั้วได้ด้วย
ค่ะ
นะครับคราวนี้แหละมันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่กันขึ้นมาเพราะฉะนั้นแล้วด้วยเหตุนี้นี่แหละ ผู้ที่เขาคุมอำนาจอยู่เนี่ยเขาก็จะจัดการความเสี่ยงอยู่แล้วว่าคุณเศรษฐาก็อยู่ต่อไป
อืม
ครับ
นะครับอันนี้ว่ากันตรงไปตรงมาแล้วผมก็เรียนเลยครับพี่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อาจารย์ผมถอยถอยเทปกันไปนิดหนึ่งอาจารย์บอกว่า
ครับ ครับพี่
ถ้าสอยคุณเศรษฐา
ครับ
อาจมีโอกาสเกิดการสลับขั้ว ถามต่อไป
ครับ
อืม
ความหมายหรือหน้าตาของคำว่าสลับขั้วถ้า
ครับ ครับ
เศรษฐาถูกถอดถอนมันเป็นอย่างไรครับคำว่าสลับขั้วนิยามหรือสถานการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นจะเป็นอย่างไรครับ
ครับ ครับ ฮะ
ค่ะขั้วไหนขั้วไหนคะ
ครับผมถ้าถ้าคุณเศรษฐาถูกถอดถอนแล้วก้าวไกลยังไม่ถูกยุบนะครับ
อืม
ครับ
มันก็มีโอกาสจะได้เห็นคุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยแหละครับสลับขั้วของผม
อืม
เห็นพิธาเป็น
นะครับ
เป็นนายกมายังไงคะ
นายก
ใช่ครับ
จะมาได้อย่างไรครับ
ถูกนะ
มายังไงคะ
อ้าวเราอย่าลืมนะครับว่าณวันนี้เนี่ยพรรคก้าวไกลยังเป็นพรรคที่มีคะแนนเสียงเป็นอันดับหนึ่งของสภาผู้แทนราษฎร
ค่ะ
ครับ
นะครับแน่นอนแคนดิเดตนายกก็ยังอยู่เพราะพรรคเขายังไม่ถูกยุบ
ค่ะ
ครับ
นะครับและแน่นอนว่าประสบการณ์นะครับของคุณชัยธวัฒน์เนี่ยที่ตอนนั้นเป็นเลขาธิการพรรคเนี่ย ผมเนี่ยรู้รู้ดีว่ามีความเป็นนักสู้แล้วก็มีความเป็นคนขยันและจริงจังมากแค่ไหน
ครับ
นะครับ
ตัดสายใหม่ไหมพี่ดนัย
โอกาสครั้งที่หนึ่งมันผ่านไปแล้วเนี่ยนะครับผมเชื่อมั่นว่า
ครับครับอาจารย์อาจารย์อาจารย์เดี๋ยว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 อาจารย์
อาจารย์ อาจารย์ขอพักสายนิดนึงได้ไหมคะเดี๋ยวต่อสายกลับไปใหม่ได้ไหมคะเสียงมันซ่าๆ
เดี๋ยวขอพักสายนิดหนึ่ง เดี๋ยวขอพักสายนิดหนึ่งเดี๋ยวขอพักสายนิดหนึ่ง
ขออนุญาตตัดสายต่อสายกลับไปใหม่นะคะเดี๋ยวเบรกพอสไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวกลับมาคุยอีกรอบค่ะอืม
นี่ผมยังตามแกไม่ทันผมยังตาม
สลับขั้วแล้วอยู่เป็นพิธาได้ยังไง
ผมยังตามแกไม่ทันก็คือถ้าเศรษฐาถูกถอดถอน
อืม
มีโอกาสที่จะเกิดการสลับขั้วทีนี้ไอ้คำว่าการสลับขั้วก็คือพิธาจะขึ้นมาเป็น
นายก
จะขึ้นมาเป็นไหน
ครับ
อ่ะกลับมาแล้วใช่ไหมคะอาจารย์อืม
อาจารย์อาจารย์
ใช่ครับพี่โทษทีครับ
โอเคโอเคอาจารย์
ค่ะ
ครับ
อาจารย์เอาใหม่เอาใหม่อาจารย์เรา
ครับพี่
เรามาตั้งหลักกันตรงนี้ก่อนอาจารย์บอกว่าอาจารย์บอกว่าถ้าเกิดการ
ตรงคุณพิธาเป็นนายก
ครับ
ถอดถอนเศรษฐามีโอกาสจะเกิดการสลับขั้ว
ครับ
เมื่อถามว่าสลับอย่างไรอาจารย์บอกว่าพิธาก็จะขึ้นมาเป็นนายกคำถามก็คือแล้วขึ้นมาได้อย่างไร
ครับ ครับ ครับ
เสียงสนับสนุนจากตรงไหนยังไงคะอืม
ครับผม ฮะก็ต้องเรียนก่อนนะครับที่ว่าโดยข้อเท็จจริงเนี่ยนะครับพรรคก้าวไกลก็ยังเป็นพรรคอันดับหนึ่งอยู่
ใช่ใช่
ค่ะ
นะครับแล้วถ้าถ้าตอนที่สมมุตินะฮะคุณเศรษฐามีอันเป็นไปนะครับแล้วพรรคก้าวไกลยังไม่ถูกยุบเนี่ย
ค่ะ ค่ะสมมติ
นะครับพรรคก้าวไกลเขาก็มีสิทธิ์อันชอบธรรมในการที่จะในการที่จะจัดตั้งรัฐบาลเช่นเดียวกัน
ค่ะ
อืม
ครับ
อืม
เพราะนั้นถ้าเราได้หลักตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าแล้วพรรคก้าวไกลเนี่ยได้ถอดบทเรียนจากการตั้งรัฐบาลครั้งที่ผ่านมาอย่างไร
ครับ
นะครับซึ่งผมก็เชื่อว่าคนที่เขาผ่านการเจรจาจัดตั้งรัฐบาลมานะครับเขาถอดบทเรียนกันมาเรียบร้อยแล้ว
อืม ครับ ครับ
นะครับนี่เป็นโอกาสครั้งที่สอง นะครับหลังจากครั้งแรกเนี่ยเขาทำไม่สำเร็จ
ครับ
นะครับผมเชื่อว่าถ้ามีโอกาสครั้งที่สองเนี่ยพรรคก้าวไกลจะทำได้สำเร็จ
ค่ะ
ครับ
นะครับอันด้วยเหตุปัจจัย หลักๆอีกประการหนึ่งก็คือว่า พรรคร่วมรัฐบาลอย่างน้อยหนึ่งพรรคก็คือพรรคภูมิใจไทย
ครับ
นะครับก็จะเป็นพรรคที่ มีความถนัดที่จะเล่นเกมแบบนี้อยู่แล้ว
ด้วยความเคารพอาจารย์ด้วยความเคารพ
นะครับ ครับ
อืม
อาจารย์คืออย่างนี้คืออย่างนี้คืออย่างนี้
ครับ ครับ ครับครับ
โอกาสครั้งที่สองสำหรับก้าวไกลโอเคผมก็เห็นพ้องด้วยว่ามันมีโอกาสครั้งที่สองแต่จะคว้าโอกาสนั้นไว้ได้หรือไม่
ครับ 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 ครับผมครับ ครับผม
มันก็คือประเด็นอาจารย์พูดอย่างนี้หมายความว่าก้าวไกลพร้อมที่จะถอยเรื่องหนึ่งหนึ่งสองใช่ไหม
ครับ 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 ผมต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าในการเจรจาทางทางการเมืองเนี่ยครับ วันนี้เนี่ยโดยสภาพเนี่ยพรรคก้าวไกลเนี่ยพูดอะไรเรื่องหนึ่งหนึ่งสองไม่ได้อยู่แล้ว นะครับเพราะถ้าพูดปุ๊บก็ขัดคำสั่งศาล นะครับเพราะนั้นเงื่อนไขเรื่องหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยมันหายไปโดยสภาพบังคับของคำสั่งศาลรัฐธรรมนูญอยู่แล้ว
อืม อืม
นะครับเพราะนั้นก็ไม่เหลือเงื่อนไขอะไรที่จะทำให้พรรค
อืม
ก้าวไกลเนี่ยคุยกับพรรคภูมิใจไทยไม่ได้
อืม
อืม
นะครับ
อืม
ขณะเดียวกันเนี่ยนะครับพรรคภูมิใจไทยเนี่ยนะครับก็ พรรคเพื่อไทยเนี่ยก็หมั่นไส้พรรคภูมิใจไทย นะครับเพราะอะไรครับเพราะคู่แข่งในสนามเลือกตั้งในระดับเขตทางภาคอีสานที่ผ่านมาเนี่ยที่ที่เพื่อไทยได้น้อยกว่าเป้าเนี่ยนะครับก็ภูมิใจไทยที่แหละ
อืม อืม อืม
นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับพรรคภูมิใจไทยก็ถึงถูกไล่บทขยี้ไงฮะอย่างเรื่องกัญชาเนี่ยอันนี้เห็นชัดๆเลย
โอเคโอเคโอเค
ครับ
อาจารย์อาจารย์อาจารย์
ครับผม
keyword มาอยู่ตรงนี้ก็คือก็คือโอเค
ครับ ครับ
แม้ว่าพรรคก้าวไกลจะถอยเรื่องหนึ่งหนึ่งสองจะไม่หยิบเอาหนึ่งหนึ่งสองมาเป็นเงื่อนไขในการรวมตัวตั้งรัฐบาล
ครับ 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 ครับ
แต่ก็ไม่ได้แปลว่าเส้นทางของพรรคก้าวไกลจะสะดวกนะ
ครับ ครับ ครับ
ผู้ถืออำนาจตัวจริงเองเขาก็
ฮะ ครับผม
เขาจะยอมปล่อยให้ก้าวไกลขึ้นมาเป็นรัฐบาลหรือครับ
ครับ ครับผมเข้าใจครับพี่นะครับแต่ผมพูดในเงื่อนไขว่าถ้าเกิดนายกมีอันเป็นไปก่อนพรรคก้าวไกลถูกยุบ ใช่ไหมครับพรรคก้าวไกลเขา
อืมอืม
เขาก็มีสิทธิ์ใช่ไหมฮะเพราะนั้นแล้วเนี่ยนะครับเมื่อเขามีสิทธิ์เนี่ยเขาก็ต้องใช้สิทธิ์นั้นอย่างเต็มที่ ใช่ไหมครับก็ในเมื่อเขารวบรวมเสียงถ้ามันได้มากกว่าสองร้อยห้าสิบก็ต้องให้เขาเนี่ยเป็นรัฐบาล
โอเคเข้าใจเข้าใจเข้าใจเชื่อว่าเชื่อว่า
นะครับส่วน ส่วนเขาจะเป็นรัฐบาลได้กี่วันเนี่ยมันอีกเรื่องนึงใช่ไหมพี่
เชื่อว่าเขาจะรวมเสียง
ครับ
เป็นรัฐบาล
ได้
ครับ
ได้เหรอ
ถึงขนาดตั้งรัฐบาลได้เหรือครับอาจารย์
ครับ รวมได้ครับพี่เพราะว่าวันนี้เขาก็ร้อยสี่สิบเก้าใช่ไหมครับ บวกกับภูมิใจไทยอีกเท่าไหร่ฮะพี่เจ็ดสิบเอ็ด นะครับก็สองร้อยร่วมสองร้อย สองร้อยเกือบสองร้อยยี่สิบแล้วนะพี่ นะครับ
ทั้งหลายทั้งปวงทั้งหลายทั้งปวงอยู่บนข้อสมมติฐานว่า
ก็ยังครับ ฮะครับพี่ ครับพี่
พรรค
ยังไม่
พรรคภูมิใจไทยเขาไม่แคร์ผู้ถืออำนาจ
ครับ ครับ
เขาไม่กลัวอำนาจเก่า
ครับพี่
เขา
ถูกครับ
กล้าที่จะลุยไฟบนความเชื่ออย่างนั้นใช่ไหมครับ
ครับ ครับพี่ใช่ครับพี่คือภูมิภูมิใจไทยเขาลุยไฟเนี่ยเขาไม่ได้เสียหายอะไรนี่ครับพี่เพราะว่าสุดท้ายปลายทางเนี่ยนะครับพรรคพรรคก้าวไกลก็ถูกยุบอยู่ดี นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพรรคภูมิใจไทยเขาไม่ได้เสียหายอะไรนี่ครับถูกไหมครับ
เอ่อเรื่องนี้มันเรื่องเรื่องนี้มันมันมันน่าจะมีโจทย์ที่ซับซ้อนอยู่หรือเปล่าเพราะโครงสร้างอำนาจของสังคมไทยเนี่ยมันมีความซับซ้อน
เพราะว่า ครับ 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 ครับ
ไอ้บนความซับซ้อนของโครงสร้างอำนาจเนี่ย
ฮะฮะ ครับผม
เอ่อเอ่อเอ่อ
ครับ
อะไรที่เข้ามากำหนดเกมเนี่ยบางครั้งเราก็มองไม่เห็นหรอกบางครั้งเราก็มองไม่เห็นหรอก
ครับ ครับ ครับ
อาจารย์อาจารย์ วิเคราะห์ตามหน้าไพ่วิเคราะห์ตามระบบถ้ามันเดินตามระบบมันก็จบถูกไหมครับ
ครับ ครับผม ครับ ครับ
แต่การเมืองไทยแต่
ถูกต้องครับ
ไม่
การเมืองไทยมันไม่ใช่อย่างนั้นเสมอไปไม่ใช่เหรอครับอาอาจารย์ฟันธงอาจารย์หน้าแตกนะ
ครับ ฮะ ฮะ
อืม
ไม่เป็นไรครับคือคือคือผมเนี่ยต้องเริ่มจากระบบก่อนไงพี่
อ่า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 
ใช่ไหมครับแต่ตัวผมเนี่ยผมก็รู้อยู่แล้ว นะครับ
รู้อยู่รู้อยู่ว่าเป็นไป
ว่า
เป็นไป
ภายใต้ระบบ
ไม่ได้
ไม่ได้
เนี่ยมันก็มีอะไรนะครับแต่เรา
อืม
โอเค
ก็ต้องพูดก่อนว่าโดยตามระบบเพราะคำถามมันบอกว่าว่าเอาแล้วถ้าเกิดจะพลิกขั้วเนี่ยลักษณะการคำว่าพลิกขั้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงใช่ไหมครับ เพราะว่าถ้าเราบอกว่าเอาเป็นพรรคนู้นพรรคนี้อยู่ในขั้วเดียวกันมันก็ไม่เรียกว่าพลิกขั้ว
โอเค
ใช่ไหมครับเพราะนั้นถ้าพลิกขั้วก็มีอยู่อย่างเดียวเท่านั้นแหละก็คือก้าวไกลเป็น
โอเค โอเค โอเค
เป็นรัฐบาลจะเป็นรัฐบาลก็ต่อเมื่อเอาภูมิใจไทยออกมานะครับ
โอเค โอเคใช่ใช่ใช่โอเคโอเคโอเค
นี่คือหลักการของมัน ครับผมครับ
นี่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 ก็คือคือเอาว่ากันตามระบบแต่ถ้าว่ากันตามความเป็นจริงทางการเมืองแบบไทยๆ
ใช่ครับ ครับผม ครับผมครับ
อืม
คิดว่ามันจะเกิดอย่างที่อาจารย์วิเคราะห์ไหม
อ่ะถ้าว่า ถ้าว่าตามความเป็นจริงน่ะคุณเศรษฐาไม่โดนหรอกครับนะครับคุณเศรษฐาไม่โดนหรอกครับก็จะเป็นขั้วรัฐบาลขั้วเดิมนี่แหละ
ทางการเมือง
นะครับคุณเศรษฐาก็จะเป็นนายกต่อไป
โอเค อืม โอเค
อ่ะ
นะครับ
โอเค
ครับเพราะอันนี้เนี่ยถ้าหลายๆท่านจำได้ผมยังคิดว่าพี่ดนัยเป็นคนแรกด้วยซ้ำไปที่ใช้คำว่าคุณณัฐจารีเลขาครม.รับไว้คนเดียวเถอะเรื่องก็จบมันก็เป็นแบบนั้นแหละ
อืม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 
นะครับ เรื่องอื่นไม่มีอีกแล้วครับเพราะคุณณัฐจารีเลขาครม.คือพยานหลักคนเดียว
โอเคโอเค
อ่ะ
อ่ะอาจารย์ขมวดเลยก็คืออย่างนี้อาจารย์มองว่าในห้าประเด็นเดือด
ครับ ครับผมครับ ครับ
สิบแปด
ครับ
มิถุนาประเด็นที่คาดทิ้งไปได้ก่อนเลยก็คืองบประมาณปีหกแปด
ครับ ครับ ครับผม งบประมาณเอาออกก่อนเลยใช่ครับ
อืม
เรื่องเรื่องเรื่องกฎหมายเลือกสวขัดรัฐธรรมนูญหรือไม่อันนี้
เอาออกได้เลย
เอาออกได้เลย
ก็เอาออกได้เลยนะครับ
ตัดสองประเด็นนี้ไป
ครับผม
คดีของกรณีของคุณทักษิณสมมติว่าคุณทักษิณอย่างร้ายที่สุดคุณทักษิณ
ครับผม ครับ ครับ
ได้ประกันตัวไม่ได้ประกันตัวอย่างไรก็แล้วแต่มันก็เป็นปัญหาเฉพาะตัว
ครับ ครับ ครับ
และคุณทักษิณก็สามารถจะรับมือกับสถานการณ์ก็สามารถรับมือกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นได้โอเคจบ
ครับผม ก็ยังมีอำนาจเหมือนเดิม ใช่ครับ ใช่ครับตัดออกไป
มันก็จะเหลืออยู่แค่สองประเด็นก็คือยุบพรรคก้าวไกลแล้วก็ถอดถอนนายกเศรษฐา
ครับ ครับ ครับซึ่ง ซึ่งนะครับถอดถอนนายกเศรษฐาก็กาหัวออกได้เลยครับนะครับ
ว่า
รอดแน่นอน
อ่ะรอดแน่นอน
นะครับ คุณเศรษฐารอดแน่นอนเพราะนั้นที่แน่ๆแช่แช่แป้งมีเรื่องเดียวครับคือพรรค
อืม
ฮะ
ก้าวไกลถูกยุบครับ
โอเคถ้าเช่นนั้น
ครับผม
ถ้าเช่นนั้นถ้าเช่นนั้นไอ้ที่เราพูดกันซะยาวพิธามีโอกาสสลับขึ้นมาเป็นนายกนั่นเป็นเรื่อง
ครับ ครับ ครับผม ครับ ครับผม ครับ
บนข้อสมมติฐานซึ่งเราเชื่อว่าเป็นไปไม่ได้ไม่น่าจะเป็นไปได้ก็คือก็คือเศรษฐาหลุด
ครับ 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 ครับ
เศรษฐาหลุด
อืม
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ไอ้ทำไมไม่คิดอีก
ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้
อาจารย์ทำไมไม่คิดอีกแนวการวิเคราะห์หนึ่งก็คือถ้าเศรษฐาหลุดเป็นการบีบให้
ครับ ครับ ครับ
ทางเพื่อไทยต้องเอาอุ๊งอิ๊งขึ้นมาเป็นนายกล่ะครับ ทำไมไม่มองในในมุมนี้ล่ะฮะ
อ๋อครับไม่มีหรอกครับผม ฮะฮะไม่มีหรอกครับไม่มีหรอกครับผมเคยเรียนเรียนเรียนแล้วว่าการที่คุณเศรษฐาเป็นนายกได้เนี่ยครับ
ไม่มีนะไม่มีนะ
เขาไม่ได้คุยกันบนโต๊ะกาแฟแค่วันเดียว
โอเค
นะครับเขาคุยกันหลายเรื่องครับ
โอเค โอเคโอเค
นะฮะ นะครับ
ดังนั้นก็จะเหลือประเด็นเดือดประเด็นเดียว
ครับ ครับ
ถ้ามันจะเดือดจริงๆก็คือยุบพรรคก้าวไกลถูกไหม
พรรคก้าวไกล
ฮะซึ่งซึ่งก็ยังไม่เกิดขึ้นในวันที่สิบแปดแน่นอน
ยังไม่ยุบสิบแปดโอเคโอเค
ค่ะ
ใช่ครับผมก็คงจะลากยาวไปอย่างน้อยอีกสักสามเดือนนะครับเป็นอย่างน้อยครับผม
แล้วแล้วจะยุบไหม อ่ะทำไมทำทำไมลากสามเดือน
ทำไมต้องลากสามเดือนนะคะ
ฮะผมเรียนตามตรงนะครับศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับก็ต้องให้โอกาสพรรคก้าวไกลในการต่อสู้อย่างเต็มที่ นะครับคือคือเป้าหมายนะยุบแน่นะครับแต่ยุบอย่างไรก็ให้มันดูดีหน่อย นะครับมันเหมือนกับนักโทษประหารนะพี่มื้อสุดท้ายอยากทานอะไรก็จัดให้เต็ม
อืมอืม อืม
ก็จัดให้หมดแล้วครับไม่มีปัญหา นะครับอยากไต่
อืม
<laughs> เอาเอา
สวนก็ไต่สวนไม่มีปัญหายังไงก็ยุบอยู่ดีนะครับ
เอา
อ่ะ
เอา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 โอเค
ครับผม ครับ
รอติดตามแล้วกันอีกสามเดือน
โอเค สรุปอาจารย์
ผมขออนุญาตเรียนประเด็นสุดท้ายนะนะพี่ว่าการเมืองไทยทิศทางยังไม่เปลี่ยนพี่คือก้าวไกลห้ามมีอำนาจนะครับ
อืม <laughs> ได้ได้อาจารย์
อ๋อ
ครับ
อ่ะชัดเจน
โอเคขอบพระคุณครับ
ครับครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
อาจารย์ธนพรศรียากูลค่ะเป็นผอ.สถาบันวิเคราะห์การเมืองและนโยบาย
คือปกติอาจารย์แกจะเป็นคนฟันธงเลย
อืมวันนี้
จะเป็นคนที่จะเป็นคนที่ไฮไลท์เรื่องย่อเรื่องย่อความ
แบบเข้าประเด็นเลยสั้นๆเลย
ย่อความแต่วันนี้แกลากไปหน่อย
อืม
วิจารณ์แกเลย
อืม
เรื่องของเรื่อง แกว่าตามระบบ
ค่ะคุณพิธาจะมาเป็นนายกอืม
ตามระบบออกมาอย่างนี้ แต่แต่จริงๆแล้วแกก็รู้อยู่แก่ใจว่าในทางความเป็นจริงทางการเมืองมันไม่เป็นอย่างนั้นหรอก
ใช่คือคุณเศรษฐาไม่โดนหรอกเอาพูดง่าย
แต่ถึงจะโดนมันก็ไม่สลับขั้ว
ๆค่ะ
พูดกันตรงนี้เลยถึงจะโดนก็ไม่สลับขั้ว
อืม
เว้นแต่เว้นแต่ใครอยากให้น้องๆที่พรรคเด็กๆที่พรรคก้าวไกลได้ริมรส ความอร่อยของอำนาจรัฐ
เออ
เว้นแต่อยากให้น้องๆที่พรรคก้าวไกล ได้สัมผัสผลประโยชน์ในระบบ
คือเข้ามาบริหารประเทศ
เมื่อเข้าสู่อำนาจรัฐ
ซึ่งโอกาสน้อยอ่ะพูดตรงๆใช่ไหมเขามองกันว่าโอกาสน้อย
โอเค เว้นแต่เว้นแต่อยากให้ทดลองเข้ามาริมรส
อืม
ว่าอำนาจรัฐมันอร่อยขนาดไหนอร่อยอย่างไร
อืม
บนความเชื่อว่าอำนาจรัฐและผลประโยชน์ที่มากับอำนาจรัฐนั้นจะเป็นตัว
จะเปลี่ยนก้าวไกลเหรอ
จะเป็นตัว กัดเซาะบ่อนเซาะ
บั่นทำลาย
บ่อนเซาะก้าวไกลเอง
อ่า
ว่ากันไป